เป็นที่เรียบร้อย โอเคแม็กเพิ่ม เอารถนิดนึง
ดันให้สุดตัวเลยครับ
อ่า
ร่วมไหนอ่ะ
แม็กแม็ก
เออ
ดำดำดำเนี่ยถ้าเกิดมันไม่เข้าทรงเนี่ยดำมันจะอัดอัดอัดนะแบงค์แบงค์ แบงค์ปล่อยเชือกครับปล่อยเชือกเรือ
อ่าโอเคโอเคดันดำดันครับดำดันดันดันดำดันดำดันพี่แก่ช่วยส่งหน่อยพี่แก่ช่วยส่งหน่อย
เดี๋ยวดันเดี๋ยวดัน
แกตรงเลย
เดี๋ยวดันดิ
เขียวดันครับเขียวดันเขียวดันให้ตรงเขียวดัน
เดี๋ยวดันดิ
พี่แก่เร่งพี่แก่เร่งพี่แก่เร่ง
เร่ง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 
อะไรวะ
เอาเขียวแก้เชือกกันเหรอ
บอกบอกเรือเรือใหญ่เร่งพี่
พี่แก่พี่แก่ดันครับพี่แก่ดันดันครับ เนี่ยผมเห็นต้นไม้ใหญ่แล้วนี่ไง
ไม่ทันแล้วไปแล้ว
ดันดันดัน
เอาใหม่ใหม่ไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่มาตรงนี้ก็ลงเนี่ยเนี่ย ได้หมดเลยเนี่ย
ไม่ไม่เป็นไรพี่เพราะแต่ให้มันเข้าฝั่งก่อนพี่
ดัน
มันดันได้
ดันสวนเข้ามาเลย
เออ
พี่แกเร่งครับเร่งครับเร่งครับ
แม็ก
เร่งพี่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 แก่เร่ง
ตอนเนี้ยเรือดำอ่ะตอนนี้เรือดำอ่ะต้องออก แม็ก
เออ
เรือเรือสีเขียวเร่งเครื่องดันได้ไหม
ใช่บอกให้ดำต้องไม่งั้นโดนอัดนะมานี่เลย
ดำดำแก้เชือกออกเลยดำ
เพราะว่านี่หมดแล้วแล้วมาฝั่งเขียวลงมาฝั่งเขียว ดำปวดเชือกเข้ามาอยู่ฝั่งเขียวครับเรือดำ
ใจเย็นใจเย็น พี่แก่เร่งไว้พี่แก่เร่งไว้
ถูกต้องเขานั่นแหละ แล้วก็เอาดำมาช่วยดันอย่างเงี้ย
เปลี่ยนแผนกันนะไม่เอาตัวนี้ผมไม่ค่อยได้พูดอาจจะ
เนี่ย นี่ลบไปเนี่ยลบ สารานี่หมู่บ้าน
ดำออกมายังไหม ดำดำออกมายังดำ อ่า เราต้องตีซ้ายไหมพี่ อ่า อ่า สแกนสแกนกับเจตสกี สแกนกับเจตสกีครับ
อยู่นี่แหละ
ครับครับ อ่าข้อมูลเบื้องต้นช่องที่เลยจากโพนพิสัยไป ที่กังวลกันเรื่องความกว้างตอนนี้ยืนยันมาอยู่ที่แปดสิบเมตร ความลึกตอนน้ำแห้งมีสองเมตร ตอนนี้น้ำขึ้น ยังไงก็ต้องสแกนโดยละเอียดครับเราจะไม่ออกช่องฝั่งลาวครับดอนแรกที่อยู่กลางน้ำ
จะออกขวา
นี่ข้อมูลเบื้องต้นที่หมายแรกจะจอดที่ประปา อาจจะไม่จอดก็ได้ประปาจากหมายนี้ไปห้ากิโลครับ